สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกๆท่านในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะ ทายดวงในเดือนกันยายน ราศีมีนก็เป็นชาวธาตุน้ำสัญลักษณ์ก็จะเป็นปลาคู่นะคะปลาคู่ก็คือเป็นคนที่ภายนอกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ยังมีบางส่วนนิสัยใจคอที่ว่าซ่อนเอาไว้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นความฉลาดนะคะเป็นความฉลาดความเฉลียวแล้วก็ คิดวางแผนอะไรนี่บางทีคนภายนอกก็จะไม่ค่อยรู้ว่าทำไมคุณถึงคิดอย่างนี้เพราะว่า ด้านนอกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็การเป็นคนธาตุน้ำก็จะทำให้ท่านเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมไปที่ไหนก็ปรับเข้าหาสิ่งนั้นได้นะคะ ค่อนข้างจะคอมโพรไมซ์นะคะแต่ว่าก็แอบมีความอ่อนไหวแล้วก็ใจอ่อนขี้สงสารนะคะชอบช่วยเหลือคน เรามาดูไพ่นะคะจับไพ่ตัวตนนะคะดูตัวตนของเราก่อนดีกว่า ก็จะจับได้แปด แปดเหรียญนะคะเหรียญนี่ก็คือเป็นพวกเงินรายได้นะคะก็รวมถึงเป็นลักษณะของคนที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะศึกษานะคะจริงๆก็ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วนะคะเป็นคนที่ไงเหมือนมี passion เยอะนะคะมีไอตัว อัศวินถือดาบนะพร้อมที่จะจะตะลุยงานไม่ค่อยจะกลัวอุปสรรคใดๆเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยังมีไพ่อีกใบหนึ่งของตัวตนนะคะก็คือไพ่ Judgment นะคะ Judgment นี่ก็เป็นไพ่จริงๆก็เป็นวันพิพากษานะคะก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่เราทำไปนี้ก็จะได้ผลออกมาชัดเจนมากขึ้นนะคะรวมถึงการได้รับข่าวต่างๆนะคะอาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราทำไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ที่ดูมานะน่าจะเป็น ข่าวที่ทำให้คุณพึงพอใจนะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายก็จะได้เป็น ไพ่เก้าถ้วยนะคะถ้วยก็เป็น ความรู้สึกเอ่อความสมหวังความยินดีความสุขนะคะ เป็นเลขเก้าเนี่ยนะคะก็คือก็อีกอันนึงก็คือจะแบบเต็มที่แล้วนะคะแต่สำหรับตัวท่านเองก็พอใจในจุดนี้ ก็เต็มร้อยนะคะสิ่งที่เราทำไปนะคะ ข้างๆก็จะเป็นไพ่หนึ่งคทานะคะสิ่งที่ทำไปนะคะเริ่มงอกเงยมานะคะ อันนี้นี่หมายถึงทั้งทางด้านการงานแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ สิ่งที่ลงทุนไปนะคะก็ไม่เสียเปล่านะคะท่านก็จะมีความสุขนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะพึงพอใจในความสำเร็จนะคะ ก็เป็นคนที่อาจจะมีสำหรับคนที่ทำงานแล้วหรือว่าอะไรบางคนก็ทำงานไปเรียนไปหรือว่ามีอาชีพหลายอย่างนะคะบางคนก็แอบแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างนะคะไม่ปกปิดไม่ค่อยอยากให้คนรู้เท่าไหร่นะคะ เอ่อก็ระวังเกี่ยวกับมันมีไพ่ คนที่มีอายุมากกว่าเราอาจจะเป็นหัวหน้าเรานะคะหรือว่าคนที่มีอิทธิพลที่ว่าเราก็ อาจจะสู้ไม่ค่อยได้นะคะสู้ต่อหน้าไม่ค่อยได้นะคะก็จะมีปัญหากันบ้างนะคะ มีไพ่เอ่อ ราชินีถือดาบมานะคะจริงๆก็อาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่ตัวประกบตัวท่านอยู่นะคะมีไพ่ห้าถ้วยนะคะก็คืออ้าวก็ตรงเลยนะคะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยค่ะเราก็อาจจะ เป็นเก้าถ้วยหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ได้เต็มร้อยนะคะที่เราต้องการแต่ว่าความสุขของท่านก็โอเคนะคะ สำหรับบางคนนี่ก็อาจจะแบบเสียดายกับสิ่งที่ว่าเรา ยังทำไม่เต็มที่มันห้าถ้วยก็เหมือนสามถ้วยล้มสองถ้วยอยู่นะคะก็แทนที่จะเราก็ไป แบบไป อ่ะเหมือนกับว่ามองสิ่งที่แบบพลาดไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราได้รับมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องการที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ มีไพ่คทาเยอะเหมือนกันนะก็หนักไปทางการงานนะคะการเรียนเป็นโมเมนต์ที่ว่าเดือนนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังทะยานเข้าไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีโอกาสที่จะเอ่อ เหมือนกับว่ามีลู่ทางอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สองคทาก็รวมถึงงานต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อีกใบอันหนึ่งก็จะเป็นอัศวินถือถือคทานะคะขี่ม้าม้ากำลังตะลุยออกไปนะคะก็ เป็นคนที่มียังไงเหมือนกับว่าไม่ได้หยุดนิ่งอะนะสามารถที่จะตะลุยออกไปได้นะไม่ใช่คนที่ว่า ท้อแท้อะไรมากจนเกินไปนักนะคะ แล้วก็เอ่อให้ระวังนะ อาจจะแบบว่าการสู้ของเรานี่ก็อาจจะมีหยุดบ้างเดินบ้างอะไรตามเรื่องตามราวของนะตามสถานการณ์ที่เราได้รับนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกดิสเครดิตด้วยนะคะมีไพ่เอ่อ เด็กนะ The Sun The Sun ก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะก็สามารถที่จะฉลาดปราดเปรื่องคิดอะไรได้นะคะแต่ว่ามันกลับหัวนะคะมันก็บางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง discredit อะไรนะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพวกสายตาหรือว่าเกี่ยวกับบุตรบริวารของเราซึ่งว่าเราอาจจะต้องทุ่มเทไปตรงนี้อ่ะหมายถึงว่า เราจริงๆมันราบรื่นอยู่เราอาจจะมีอะไรที่มีปัญหาหรือว่ามีอะไรให้เราเข้าไปยุ่งมากขึ้นหรือบางทีก็ใช้เวลาอยู่กับ บุตรบริวารนะคะหรือว่าการรักษาภาพพจน์ของเรามากขึ้นนะคะ สำหรับคนคนที่แบบว่ามีแฟนอยู่แล้วบางทีหรือว่าจะแต่งงานแล้วหรือไม่แต่งงานนะคะไพ่เอก เกี่ยวกับคู่รักรวมถึงคู่คู่รักคู่สัญญาแล้วก็เจ้าหนี้ลูกหนี้ด้วยนะก็ได้ไพ่เดทนะคะเดทก็เป็นอัศวินโครงกระดูกก็หมายถึงการข้ามปัญหาออกไปนะคะบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับคนรักอาจจะเปลี่ยนคนรักใหม่หรือว่า เลิกลากับคนรักเก่าหรือบางทีก็คบมันทั้งหมดทุกคนนั่นแหละ นะเพราะว่าอันนี้ก็ยังหมายถึงความรักด้วยนะคะแล้วก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง คู่ค้าอะไรพวกนี้นะคะคนที่เราทำด้วยอาจจะจะต้องมีเอ่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยกันนะคะบางคนก็ย้ายออฟฟิศนะคะย้ายที่ทำงาน ก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกเออไงมันก็อุบัติเหตุเหมือนกันเนาะอุบัติเหตุบางทีก็เป็นเรื่องหกก็ล้มหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ บางคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะหรือย้ายบ้านเป็นเกี่ยวกับพวกบ้าน ที่ทำงานนะนะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางทีก็คนที่ทำกิจการของตัวเองก็อาจจะ ย้ายย้ายงานหรือว่าเอ่อเปลี่ยนสายอาชีพใหม่ๆหรือว่ารับงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เรื่องความรักนี้ก็มีมีราหูเข้ามาปนบวกกับ High Priestess ด้วยนะคะนักบวชหญิงนะคะ High Priestess นี่บางทีเราก็เจอคนรักที่อายุมากกว่าหรือคนรักที่ว่าเอ่อ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนานะคะรวมถึงเรื่องการหลอกลวงและความไม่จริงใจนะคะ High Priestess นี่เป็นเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารอะไรงั้น ตรงมันมันอยู่ใกล้ๆกับราหูนะคะราหูก็เป็นลุ่มหลงมัวเมานะคะตัดสินใจทำอะไรไปแล้วนี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดยากพอสมควรบางทีตัวราหูนี่ก็อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับ การหลอกเอ่อการแบบว่าทุ่มอะไรแบบบางคนก็เล่นเกมมากจนเกินไปหรือว่าทำงานมากจนเกินไปไม่ได้พักผ่อนอะไรที่มันว่าเกินเกินอ่ะล้นล้นเนี่ยชาวราหูก็จะชอบทำนะคะ แล้วก็พวกเชื่อคนง่ายมันทำมันมันถึงเป็นเรื่องของการไม่จริงใจบางทีมันก็เป็นเรื่องของการแบบจริงๆบางทีไม่ได้ถูกหลอกบางทีก็ไปหลอกเขาเนี่ยใช้ความเสน่ห์หวานออกไปนะคะ หลอกเขาบ้างถูกหลอกบ้างนะคะให้เลือกให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้เฟกเฟกแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันมีพวกเกี่ยวกับโซเชียลอะไรพวกนี้ด้วยนะคะก็ให้ระวังมากขึ้นนะคะ มีไพ่แห่งความวิตกกังวลด้วยนะถึงจะมีความสุขในในสุดท้ายเนี่ยแต่ก่อนไปถึงความสุขก็อาจจะมีความวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆนะคะก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะก็อย่าอย่าเก็บสะสมความวิตกกังวลหรือว่าพลังลบมากๆนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปอีกสักอย่างมันก็จะรักษาต้องกลายเป็นรักษาไปนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Moon นะคะไพ่ The Fool ที่เอ่อเข้ามาเนี่ย The Fool ก็หมายถึงความแบบว่า เออคิดคิดมีความสุขมากจนเกินไปนะอิสระเสรีมากจนเกินไปบางทีก็ขาดความรอบคอบนะคะ มีดูโชคลาภดีกว่าเนาะโชคลาภก็จะเป็นได้ไพ่ Hierophant กับหัวนะคะ เออดีดีที่ได้เป็นไพ่สังฆราชกับหัวนะคะเพราะเกิดว่าคุณตั้งตรงก็คือคุณตรงๆอะไรแบบไม่ค่อยได้ซิกแซกเท่าไหร่นะโชคลาภก็จะมาจากสติปัญญาของตัวเองหรือไม่ก็มีคนนำโชคลาภมาให้นะคะคนที่แบบว่า มีอำนาจเออมาบอกมีมีบางทีเมื่อกี้บอกว่ามีเราอาจจะมีเอ่อ มีเรื่องติดขัดอยู่กับคนที่เอ่อเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นคนที่มี power มากกว่าเราในขณะเดียวกันก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราด้วยกันนะคะถ้าเราไม่โดนใส่ร้ายหรือว่าโดน discredit ไปก่อนนะคะ สรุปว่าคือโชคลาภว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนั่นแหละ แต่บางทีก็ได้โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าการไป เออไปวัดไปวาหรือว่าการทำเขาเรียกไงตัว Hierophant นี่ก็คือพวกวัดศาสนาแล้วก็การทำพัฒนาจิตใจนะคะการอบรมอะไรให้มันดีๆขึ้นมันหมายถึงการเรียนการศึกษาด้วยนะ มีโชคลาภมีอะไรเข้ามา มีความสุขเข้ามาแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายได้ justice นะคะ justice ก็เป็นเกี่ยวกับพวก พวกเอกสารบัญชีอะไรพวกนี้นะ ทนายพวกคดีความพวกสินเชื่อต่างๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในด้านนี้นะคะ รวมถึงการรอคอยอะไรบางอย่างด้วย สรุปก็คือว่าเดือนนี้ก็คุณคุณก็จะมีความสุขในสิ่งที่ได้รับอยู่นะคะ ทั้งความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่ามันยังไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ว่ามันก็มีทางให้เห็นข้างหน้าว่าเราสามารถเดินได้ไปอีก ตอนนี้เราก็มีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราได้รับอยู่นะคะ ความรักก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ให้ระวังนิดๆนะคะ จะจะจะแล้วแต่บางคนเขาก็มีความรักหลายอย่างนะคะ แล้วก็ โชคลาภทางด้านการเรียนการศึกษานะคะ หรือว่าผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้เรานะคะ บางคนก็มีโอกาสที่จะไป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือเรานะคะ ยิ่งทำดีก็ยิ่งได้ดีนะคะ อ่า แล้วก็ไอสิ่งที่ว่าเราแอบแอบทำน่ะก็ก็บางทีก็ก็จะแอบก็แอบไปเถอะ แต่ถ้าเกิดมันก็มีโอกาสที่คนมันจะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เราปิดอ่ะบางคนก็อาจจะมาเปิดเนี้ย ถ้าคุณอยากจะปิดคุณก็รอบคอบอย่าไป รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะว่างั้นนะรวมถึงให้ระวังเกี่ยวกับของหายด้วยนะคะ ของหายความลับรั่วไหลนะคะ เดือนนี้ก็มีอะไรที่ปกปิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งความรักทั้งการงานอะไรนะคะ มีหลายอาชีพนะคะ โอเคก็ไปส่งเสริมไงไปไงไปเพิ่มไปสะสมแต้มพลังบวกมากขึ้นก็จะดีนะคะ มีไพ่ Judgment นะคะ เอ่อสิ่งไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วมันทำให้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับถูกหลอกด้วย เอ่อมีไพ่คล้ายๆกับว่าอยู่ตำแหน่งโชคลาภมีไพ่พระสังฆราชมานะคะ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะกระตุ้นโชคลาภได้ก็คือ การแบบเหมือนกับว่าเอออาจจะนั่งสมาธิสะสมพลังบวกหรือว่าทำอะไรให้มัน เราดีมากขึ้นนะคะ แต่บางคนอยากจะไปบริจาคหรือว่าทำบุญสุนทานไหว้พระนี่ก็สามารถที่จะไปได้นะคะ มีไพ่ judgment เข้ามานะคะ สิ่งที่ว่าเราทำดีมันจะกระตุ้นทำให้อะไรดีๆขึ้นมาก็คือเราจะสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ แต่เนื่องจากมันมีไพ่ที่เกี่ยวกับการหลอกลวงเข้ามา สิ่งที่ท่านจะทำท่านก็ต้องมีสติมากๆหน่อยนะคะ ทำแต่พอดีนะคะ ก็บอกได้ไงราหูชอบทำอะไรเว่อร์ๆเยอะๆไป แล้วบางทีก็เชื่ออะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องสติมาเลยค่ะ แล้วก็เงินทองอะไรพวกนี้ก็ใช้เท่าที่แบบเหมือนกับว่าเราจะได้แบบใช้อย่างมีเหตุมีผลนะคะ แล้วบางทีคนเราถ้าไม่อยากเสียตังค์เราก็สามารถที่จะนั่งสมาธิอยู่บ้านได้นะคะ สวดมนต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ จริงๆเดือนนี้ท่านก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ท่านก็ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ จะแบ่งปันความสุขหรือคำแนะนำมาได้ก็ มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ